มาขึ้นเครื่อง สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมง ดูหนังเรื่องอะไรดี นี่ค่ะโรมิโอจูเลียตเวอร์ชันนี้ยังไม่เคยดูที่พระเอกไม่ใช่ลีโอนาร์โดอ่ะอื้อหือเป็นไงคะสวมแหวนเลี่ยนด้วยข้าวต้มต้มโคล้งแบบทรงต้มยำอ่ะแต่เป็นข้าวต้มเออรสชาติดีนะแซ่บๆหน่อย
ตัด อืม แต่สิ่งนี้แซ่บกว่า
คือการบินไทยเสิร์ฟ
ปาท่องโก๋ค่ะ
แล้วมีสังขยากับนมข้นหวานด้วย
มันใช่เลย
อือหือเนี่ยแหละฟินค่ะอ่ะ love scene ก็หวานหวานอ้าวหวานจริง นมข้นหกอร่อยทางนี้ก็หวานจ้ะเสิร์ฟสิ่งนี้เวลานี้คือแบบรักการบินไทยจริงๆค่ะรักคุณเท่าฟ้าอ่ะจิบชาก่อนแล้วก็เขาเปลี่ยน feel มาดูหนังโหดๆบ้างอ่ะกดเจอเรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้ค่ะ
คือซอมบี้ก็ต้องกัดคนกินคนใช่ไหม
และนี่ที่ shot feel ก็คือ
พระเอก
คือแบบตกหลุมรักนางเอก
แล้วไง
นางจะกินนางเอกไหม
นาง
พยายามจะไม่กินนางเอกค่ะ
เอาเลือด
ป้ายหน้าให้นางเอกตัวเหม็น
จะได้ไม่โดนซอมบี้ตัวอื่นกินอ่ะ
นางบอกว่านางจะไม่กิน นางจะแบบ keep you safe ฉันจะปกป้องเธอเองแบบไม่ให้เธอโดนกินอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เอา
กลายเป็นหนังรักโรแมนติกเฉยเอาแล้วนี่ซีนนี้คืออะไร
นี่มันซีนโรมิโอจูเลียตชัดๆตะกี้ฉันเพิ่งดูเอาพระเอกชื่ออา
นางเอกชื่อจูลี่ฮะ
นี่มันพล็อตเดียวกับโรมิโอจูเลียตหรอ คือยังไงนี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
เอา
แต่ทำไมสองเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกัน
คือไม่อยาก spoil เยอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่ว่า
จะบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำฉันร้องไห้นะจ๊ะ
ซึ้งอยู่นะ
Warm Bodies จ้ะ เรื่องนี้เลย
ใครยังไม่ได้ดูไปหาดูกันได้นะ
จริงอยากให้ดูดูหนังจบก็
ดู
landing ถึงลอนดอนพอดีค่ะ flight นี้